ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังตัดสินใจเปลี่ยนแปลงรอยยิ้มให้สวยงามขึ้นด้วยการทำวีเนียร์หรืออาจจะยังเลือกไม่ถูกว่าจะทำแบบคอมโพสิตหรือเซรามิกดี วันนี้เรามี 5 ข้อดีของเซรามิกวีเนียร์มาฝากกันค่ะ 1. เซรามิกวีเนียร์ช่วยลดคราบอาหารและเครื่องดื่มที่สะสมบนผิวฟัน เนื่องจากวัสดุทำมาจากเซรามิกมีความเงางามและจะลื่นมากกว่าผิวฟันปกติ 2. เซรามิกวีเนียร์แตกต่างจากการฟอกฟันขาว ตรงที่คุณสามารถเลือกระดับความขาวที่ต้องการได้ 3. เซรามิกวีเนียร์ช่วยเปลี่ยนแปลงรูปร่างฟันให้สวยงามขึ้นได้ เพราะคุณหมอจะออกแบบรูปร่างฟันของคุณก่อนส่งผลิตและนำมาแปะบนฟันที่ไม่สวยของคุณให้สวยงามขึ้น 4. เซรามิกวีเนียร์สามารถปิดช่องว่างระหว่างฟันได้ แม้จะเป็นช่องว่างเล็กๆก็ตาม 5. เซรามิกวีเนียร์ดูแลรักษาง่ายแทบจะไม่ต่างจากฟันแท้ ด้วยการแปรงฟันและใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำ